พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์สังปักษา ทีมทนายความดร.กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยโอเคนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมา แชร์นะครับความรู้ทางกฎหมายนะครับให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็จะ มุ่งเน้นเฉพาะเจาะจงไปในส่วนที่เป็นความรู้ทางกฎหมายนะครับผมนะมาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับจากที่ว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ของการทำคดีเป็นการ แชร์ปัญหานะครับ ที่เพื่อนๆได้มีการถามเข้ามานะครับก็วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับความรู้ทางกฎหมายโดยตรงเลยนะครับซึ่งวันนี้เรื่องที่ผมจะมาพูดก็คือเรื่องของการให้นะครับผมการให้นะครับก็แน่นอนครับเราต้องเคยเจออยู่แล้วเนาะการให้ก็ให้ทรัพย์สินให้เงินทองให้อะไรต่างๆเนาะซึ่งในส่วนนี้นะครับกฎหมายเขาก็ได้ระบุ บัญญัติขึ้นมาเพื่อที่จะให้การให้เนี่ยมี มีการ ควบคุมนะโดยกฎหมายนะครับมีกฎหมายบัญญัติเงื่อนไขต่างๆเอาไว้นะครับซึ่งเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับซึ่งมาตราอะไรนั้นเนี่ยผมขอละไว้เนาะการให้เนี่ยก็คือสัญญาซึ่งผู้ให้นะครับโอนทรัพย์สินของตนให้แก่ ผู้อื่นนะครับผู้รับโดยเสน่หานะครับโดยผู้รับเนี่ยยอมรับเอาทรัพย์สินนั้นไว้นะครับผมซึ่งการให้นะครับก็จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีการส่งมอบนะครับ ในส่วนของการให้เนี่ยถ้าเกิดว่าให้แล้วเนี่ยจะถอนคืนได้ไหมยังไงนะครับก็คำตอบก็คือสามารถทำได้นะครับผมถ้าในกรณีที่ว่าผู้รับการให้เนี่ยเขาได้ทำการ ประพฤติเนรคุณกับผู้ให้นะครับผู้ให้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเพิกถอนนะครับการให้ได้ภายในหกเดือนนะครับผมนับแต่ทราบเหตุแห่งการประพฤติเนรคุณนะครับแต่ไม่เกินสิบปีภายหลังเหตุการณ์ประพฤติเนรคุณนั้นนะครับผม เว้นแต่นะครับหากว่าเป็นการให้ที่เข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับไม่สามารถที่จะถอน คืนเพื่อถอนคืนการให้ได้นะครับผมได้แก่นะครับหนึ่งการให้ บำเหน็จสินจ้างโดยแท้นะครับ สองการให้สิ่งที่มีค่าภาระติดพัน สามให้โดยหน้าที่ทำจรรยานะครับสี่ให้ในการสมรสนะครับผม ในสี่เหล่านี้นี้เนี่ย ถ้าผู้ให้ครับ ได้ให้ไปแล้วแต่ต่อมาผู้รับได้ประพฤติเนรคุณนะครับผู้ให้ ไม่สามารถที่จะฟ้องขอเพิกถอนคืนการให้ได้นะครับผม เนาะ นี่ก็เป็นในส่วนของข้อกฎหมายเกี่ยวเรื่องของการให้นะครับผมซึ่งทางผมเนี่ยก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่า เกี่ยวกับเรื่องของการให้เนี่ยนะครับ ก็คือในประเด็นที่ว่านะครับ การถอนคืนการให้เพราะเหตุเนรคุณเนี่ยได้เฉพาะผู้ให้เท่านั้นนะครับจะถอนคืนการให้เหตุเนรคุณกับผู้รับโอนจากผู้ให้ไม่ได้นะครับผมก็คือว่าหากปรากฏว่าหลังจากเราให้แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยผู้รับการให้เนี่ยได้มีการโอนทรัพย์สินที่ให้นั้นต่อไปกับบุคคลอื่นเนี่ยเราจะไปต่อมาเนี่ยผู้รับการให้ได้ประพฤติเนรคุณกับเรานะฮะเราจะไป ฟ้องผู้ที่รับโอนจากผู้ให้ผู้รับการให้เนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะถือว่ามันพ้นตัวเขาไปแล้วเนาะในส่วนการฟ้องคดีนะครับผมก็ให้ฟ้องต่อศาลที่ทรัพย์นั้นตั้งอยู่นะครับผมส่วนการให้ที่ไม่ใช่ให้โดยเสน่หานะครับแต่เป็นการให้ตามสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยจะถอนคืนการให้ เพราะเหตุผู้รับประพฤติเนรคุณไม่ได้นะครับในส่วนของการที่จะ เรียก นะฮะเพิกถอนการให้นะครับก็จะมี อยู่สามประเด็นนะครับผม ก็คือ กรณีที่ว่าถ้าผู้รับเนี่ยได้ประทุษร้ายต่อผู้ให้นะครับเป็นความผิดอาญาอย่างร้ายแรงตามประมวลกฎหมายลักษณะอาญานะครับ กรณีที่สองคือถ้าผู้รับได้ทำให้ผู้ให้เสียชื่อเสียงนะครับหรือหมิ่นประมาทผู้ให้อย่างร้ายแรงนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะฟ้องเพื่อถอนคืนการให้ได้กรณีที่สามนะครับผมถ้าผู้รับได้บอกปัดไม่ยอมให้สิ่งของจำเป็นเลี้ยงชีวิตแก่ผู้ให้ ในเวลาที่ผู้ให้ยากไร้และผู้รับยังสามารถจะให้ได้นะครับในกรณีทั้งสามดังกล่าว ก็เป็นเหตุที่ผู้ให้เนี่ยจะสามารถเพิกถอนคืนการให้จากผู้รับได้นะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการให้นะครับ ในวันนี้นะครับที่ผมนำมาแชร์ให้กับทุกท่านในเบื้องต้นนะครับผมถ้าหากท่านใดเนี่ยมีปัญหาทางกฎหมายก็สามารถที่จะติดต่อทางเรามาได้นะครับใน ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ ติดอยู่ที่คลิปนี้เลยนะครับ เอาว่าอย่างสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นความรู้อะไรนั้น ฝากติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ